สวัสดีครับ Pentax Spotmatic นะครับ ตัวสีดำนะที่ผมเพิ่งส่งไป อพอดีลืมอัดคลิปนะครับลืมอัดคลิปใช้ระบบให้นะเดี๋ยวก็มา แนะนำวิธีการใช้กับตัวนี้แล้วกันนะครับ คล้ายๆกันเหมือนกันเลยครับ แต่ต่างแค่สีดำกับสี body เงินนะครับ อ่าตัวนี้ด้านซ้ายสุดเนี่ยเริ่มมาด้านซ้ายสุดเป็นตัวเลขนับฟิล์มนะครับเวลาเราขึ้นฟิล์มนะครับ ตัวเลขนับฟิล์มก็จะ run ไปเรื่อยๆนะครับ อ่าเห็นไหม จากศูนย์ไปหนึ่งรูปละจุดไข่ปลาเล็กๆจน มาขีดใหญ่ก็คือเลขห้านะครับก็คือห้ารูป ทีนี้ ด้านซ้ายเนี่ยคือก้านกรอฟิล์มนะครับ อ่ากับกับการเปิดฝาหลังก็คือดึงขึ้นมาหนึ่ง step และอีกหนึ่ง step เนี่ยก็คือดึงออกมาแล้วฝาหลังจะเด้งออกอ่าตัวเลขนับฟิล์มจะรีเป็นศูนย์ อ่าเวลาเราเปิดฝาหลังนะ อ่ากล้องตัวนู้นเนี่ยผมตั้งม่านใหม่นะครับ ตั้งม่านใหม่อ่าล้างระบบไปให้แล้วนะครับ ตั้ง speed ให้ด้วยนะครับ แล้วก็บุกันแสง รอบใหม่หมดนะครับ โอเค ไล่มานะครับ ก็จะมีตาแมวเล็กตรงนี้นะตรงปุ่มชัตเตอร์ เวลาเราขึ้นฟิล์มนะครับ จะเป็นตัวบอกเราว่าฟิล์มเนี่ยถูกขึ้นอยู่จะมีสัญลักษณ์สีส้มเด้งขึ้นมานะครับเวลาเรากดทิ้งไปเนี่ย สัญลักษณ์ก็จะหายไปอันนี้สังเกตได้นะ ขยับมาเป็นตัวเลข วงแหวน speed shutter speed shutter นะครับ หมุนด้านนอกก็จะปรับ speed shutter มี B นะครับ ถึงหนึ่งถึงหนึ่งพันนะครับ ได้กล้องไปเนี่ยลอง test เลยนะครับ speed หนึ่ง ทำงานปกตินะครับ ไม่ค้าง speed สองลองลอง test ได้เลยครับผมล้างระบบไปแล้วนะครับ test อีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับ speed พันอ่า speed ห้าร้อย อ่าโอเค ประมาณนี้ตรงนี้ผมข้ามนะครับ แล้วก็ อ่าข้างในเนี่ยขาวๆเนี่ยเป็นตัวเลข ไอ เอส โอ นะครับ ก็คือเวลาปรับ ไอ เอส โอ ก็จะเป็นวงแหวนด้านนอกของวงแหวนของ speed shutter เนี่ยดึงขึ้นมานะครับแล้วหมุนอ่าสมมติผมใส่ฟิล์มสี่ร้อยผมก็ปรับไปสี่ร้อย ปึ๊บ อ่าสี่ร้อย อ่าต้องปรับนะครับ ห้ามลืม เพราะว่ากล้องวัดแสงใช้ได้นะครับ ทีนี้ผ่านตรงนี้ไปก็ อ่ะมาสวิตช์วัดแสงนะครับ สวิตช์วัดแสงตรงนี้ เปิด อันนี้คือดันขึ้น เปิดวัดแสงในช่องมองจะทำงานนะครับ ลักษณะ นี้นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ผม อ่า โอเค อืม ในห้องค่อนข้างมืดแบบอ่าปรับ ไอ เอส โอ ช่วย อ่า ทีนี้ให้ดูว่าแสงนะครับ ปึ๊บ อ่า ผมปรับ F นะครับ ปรับ F เข็มวัดแสงจะเด้งหล่นลงมานะครับ ปรับนี้ปรับ F แคบนะครับ อ่า เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ อ่า โอเค ลักษณะนี้นะครับ ต้องปรับ speed อ่า ปรับ speed ต่ำลงนะครับ วัดแสงก็จะเด้งขึ้น อ่านี่ผมปรับ F กว้างขึ้นวัดแสงจะดีขึ้นในบวกนะครับ การปรับ speed เนี่ยอ่าการดูเข็มเนี่ยนะครับ อ่าลักษณะนี้ถ่ายได้แล้วนะครับ หรือ เข็มลดลงมาด้านล่าง แตะเส้นล่างนิดนึงก็ถ่ายได้นะไม่จำเป็นต้องตรงกลางเสมอไปเพราะ บางทีเนี่ยเจอแสงจ้าเนี่ยปรับ F หนึ่งคลิกเนี่ยก็ speed อ่าเข็มก็ดิ้นละเด้งเด้งขึ้นเด้งลงเยอะเกินไปนะจริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องตรงกลางขนาดนี้นะครับ ทีนี้ปรับ speed อ่าปรับ speed มากขึ้นนะครับอ่าเข็มก็จะทำงานลักษณะนี้มาดีด อ่า โอเค ประมาณนี้ครับ ทีนี้ อ่า สวิตช์ตัวนี้นะครับเวลาเราขึ้นชัตเตอร์กดชัตเตอร์เนี่ยกดปุ๊บอ่ะขึ้นกันขึ้นนะครับกด สวิตช์จะเด้งลงทุกครั้งนะครับเด้งลงทุกครั้ง ดังนั้นเนี่ยเวลาจะถ่ายรูปต่อไปเราต้องมาเปิดใหม่นะครับมันจะเป็นเหมือนปุ่มชัดลึกในตัวนะครับตัวนี้ก็คือมันจะบังคับ vibrate เลยนะครับเวลาเราเปิดสวิตช์เนี่ย จะบังคับ vibrate ว่าเราปรับ F อะไร vibrate ก็จะหุบตามนั้นเลยนะครับในช่องมองก็จะมืดตามนะครับอันนี้คือปุ่มประโยชน์ปุ่มชัดลึกก็ลองไปศึกษาเพิ่มเติมนิดนึงนะครับผมอธิบายไปเดี๋ยวอาจจะงงนะครับ อ่ะต่อไปก็เวลาเราดันสวิตช์ลงเนี่ย อ่ะดันสวิตช์ลงแล้วเนี่ยปรับ F อะไร vibrate ก็จะไม่ทำงานแล้วนะครับเนื่องจากเราลั่นชัตเตอร์อ่ะสมมติผมลั่นชัตเตอร์นะครับเห็นชัดๆปรับ เอฟ สิบหก เลยอ่า ลั่นชัตเตอร์ปุ๊บ vibrate ทำงานเห็นไหม อ่าอันนี้ก็คือจะรับแสงตามจริงครับขึ้นผ่านไปถึงวัดแสงแล้วก็ทำงานตามปกตินะครับ อ่าทีนี้ข้างหน้าก็จะเป็น อ่า self timer นะครับตั้งเวลาถ่ายก็คือ ขึ้น run self timer ขึ้นฟิล์มนะครับโฟกัสให้เสร็จปรับรูปอ่าวัดแสงให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็กดปุ่มเล็กๆนะ อ่าลานก็จะวิ่งทำงานประมาณสิบวินะครับถึงจะลั่น สิบวิกว่าๆ อ่าทำงานแล้ว ส่วนด้านล่างก็จะมีปุ่มกรอฟิล์มนะครับแล้วก็ถ่านอันนี้คือใส่ถ่านก็หมุนออกตามปกติอ่า หมุนออกคือทวนเข็มหมุนเข้าคือตามเข็มนาฬิกานะครับ วิธีถอดเลนส์นะครับตัวนี้เป็นเลนส์ หนึ่งจุดสี่ ของ เอส เอ็ม ซี Takuma นะครับ เราเองก็หมุนปกติเลยครับมันจะไม่มีตัวอะไรล็อกนะครับแต่แค่หมุนออกนะครับ จะเป็นประมาณนี้เวลาเข้าก็หมุนเข้าไปเป็นเกลียวนะครับ หมุนเข้าแล้วก็ดึงขันให้ตึงมือนะไม่ต้องไปแน่นมากนะครับเดี๋ยวขันไม่ออกอ่า มาจุดตรงกลางจะอยู่ตรงกลางพอดีสีส้ม อ่า อ่าต่อไป มาทดสอบการใส่ฟิล์มกันเนาะ เห็นเพื่อนบอกว่าเป็น มือใหม่ไม่เคยใช้กล้องนะครับ การใส่ฟิล์มสมมติผมใส่ฟิล์มสี่ร้อยผมก็ต้องตั้ง ไอ เอส โอ เป็นสี่ร้อยผมเปลี่ยนกัน อันนี้ห้ามลืมนะครับต้องตั้งทุกครั้งเวลาเปลี่ยนฟิล์มนะครับใส่ฟิล์มแล้วก็ต้องตั้งเป็นฟิล์มนั้นผมดู อ่าสี่ร้อยอ่าโอเค ได้ละทีนี้ผมก็ใส่ฟิล์มเข้าไป จุกลงล่างดันก้านขึ้นฟิล์มขึ้นนะครับ ถ้าเกิดกันด้านลงจะใส่ไม่ได้ <laughs> จะติดไอตัวล็อกกักนะครับดันก้าน จุกลงล่างนะครับแล้วก็ใส่เข้าไปลักษณะนี้อ่าดันก้านลงให้มันมาล็อกกับกักอย่างเงี้ยคือยังไม่เข้าล็อกนะครับหมุนให้มันเข้าล็อกอ่าอันนี้เราหมุนซ้ายหมุนขวาเนี่ยกักก็จะหมุนตามแล้ว จากนั้นเนี่ยเราดึงหางฟิล์มนะครับ ข้อสังเกตสองอย่างนะครับก็คือหนามเตยบนล่างกับรูของฟิล์มร่องของฟิล์มนะครับอ่าขั้นตอนแรกก็คือเอาหางของฟิล์มเนี่ยแหลมๆเนี่ยใส่เข้าไปในรูตรงนี้นะครับ เสียบให้แน่นเลยนะครับ แล้วเราค่อยมาจับกัน จับร่องของฟิล์มกับหนามเตยให้มันเข้าล็อกกัน อึ๊บอ่ายัดให้แน่นเลยอ่าเขาเขารู้สึกว่ามันเข้าไปแน่นแล้วแล้วก็ ขึ้นฟิล์ม อ่าขึ้นฟิล์มนึกเรื่อยๆเนี่ยคอยจับหนามเตยกับร่องของฟิล์มให้มันเข้าล็อกกัน อ่า โอเคให้ฟิล์มมันตึงในลักษณะนี้นะครับ ถ้ามันยังไม่ตึงเราก็ขึ้นอีกรอบ ให้มันตึง แล้วก็ปิดฝา ถึงมันจะหย่อนก็ไม่เป็นไรเพราะเรามีตัวดันฟิล์มตัวนี้อยู่ไว้ไว้คอยดันให้มันแนบ อ่า ดันเข้าไป จึ๊กอ่านี้ขึ้นฟิล์มไปรอบ แล้วกดทิ้งไปลูกต่อไปเนี่ยอาจจะติดแล้วนะครับติดครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งก็จะโดนแสงเข้าเพราะว่า ฟิล์มที่เราเข้าไปมัน มันดึงกันไปไม่ไม่เต็มลูกนะครับ อ่าข้อสังเกตง่ายๆคือเราขึ้นฟิล์มนะครับว่าฟิล์มเข้ากักหรือเปล่าให้มองด้านซ้ายนะครับก็ตัวเลขอ่าเป็นก้านกรอฟิล์มมันต้องหมุนตามอ่าลักษณะนี้คือฟิล์มเข้าถ้ามันไม่หมุนตามแสดงว่าเราเกี่ยวฟิล์มตรงเนี้ย ไม่เข้ามันหลุดนะครับ ลักษณะนี้คือเข้าแล้ว อ่าสมมติผมกด run run ถ่ายไปนะครับ จนถึง สามสิบหกสมมติฟิล์มหมดนะครับตัวเลขตรงนี้จะอยู่ประมาณสามสิบหกนะครับ สามสิบสี่ สามสิบหกแล้วแต่ตอนเอ่อขึ้นอยู่กับเราใส่ฟิล์มตั้งแต่แรกนะครับว่าใส่เยอะใส่หางฟิล์มเข้าไปเยอะหรือน้อยเพียงไหนนะครับ ทีนี้ไม่ต้องสนใจถ้ามันเป็นสามหกแล้วขึ้นฟิล์มแล้วรู้สึกแข็งขึ้นต่อไม่ได้แล้วอย่าไปอย่าไปยื้อมันนะครับให้ดูตัวเลขนับฟิล์มเป็นหลัก พอขึ้นไปไม่ได้แล้วนะครับกดปุ่มชัตเตอร์ไม่ลงอย่าไปนั่นมันแสดงว่าฟิล์มหมดครับ อ๋อก็จะมีปุ่มกรอฟิล์มด้านล่างกดให้มันบุ๋มลักษณะนี้ อ่าปลดล็อกหนามเตยหนามเตยตัวที่เราเกี่ยวฟิล์มเนี่ยเพื่อจะให้หมุนกลับมาเราจะกรอฟิล์มกลับครับ ดึงสลักตัวนี้ขึ้นอ่าเห็นลูกศรไหมหมุนตามลูกศรได้เลยครับ อ่าหมุนฟิล์มกลับ ให้ฟิล์มมันดังแกรกอ่านี่คือฟิล์มหลุดละนะครับแล้วก็หมุนเข้าไปสักสามสี่รอบให้ฟิล์มมันเข้าเลยแต่ทีนี้ผมจะเหลือหางมันเอาไว้นะครับผมก็จะให้มันดังแก๊กแล้วก็ดึงออกเฉยๆ อ่าหลุดละ โอเคก็ดึงฟิล์มออกมาแล้วก็ไปล้างนะครับ ทีนี้ม่านขึ้นอยู่ครึ่งๆกลางเงี้ยนะครับ เราก็ขึ้นฟิล์มให้สุด รอบมัน อ่าแล้วก็กดทิ้งไป หลังจากนี้ก็เก็บกล้องได้แล้วนะครับ สวิตช์ตัวนี้สำคัญลองไปศึกษาเพิ่มเติมนิดนึงก็คือมันเป็นระบบของเขานะครับทีนี้มันทำออกมาเนี่ย รับรองเลนส์และกล้องของเขานะครับค่อนข้าง work ทีนี้อยากให้ลองศึกษาตัวปุ่มชัดลึกดูกับตัววัดแสงตัวนี้มันเป็นตัวเดียวกันนะครับ โอเค ก็โอเคครับ ไม่มีอะไรละ ขอบคุณครับ